ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะลงจากม่อนแจ่มนะครับ คือเมื่อคืนนี้เรารีวิวไม่ทันเพราะว่าเรา มาดึกนะฮะมาค่ำมามันมืดแล้ว อันนี้ก็ประมาณ เกือบสองทุ่มนะฮะทุ่มครึ่ง ก็เลยไม่ได้ถ่ายทางขึ้นนะฮะเสียดายนิดนึงแต่ว่า ไม่เป็นไรงั้นถ่ายทางลงเนาะ ทางลงก็อาจจะชันลงนะฮะแต่ว่า ทางขึ้นนะมันลากยาวที่สุดตั้งแต่ เอาเป็นว่าตั้งแต่เคยไปเลยแล้วกัน ที่ทับเบิกก็แล้วแต่หรือไม่ก็ที่ ภูทับเบิกแล้วก็อะไรนะที่มันชันๆหน่อย ภูทับเบิกหรือไม่ก็ จำไม่ได้แล้วทำไมสมองมันเบลอๆอย่างนี้ เออเธอเราไปไหนที่มันชันๆ เอาเคาะ ไม่ดิ อะไร
เออรถคันเมื่อวานนี่เอง
อ๋ออ๋อไปวะ ไม่ไปเราไปกันนะ มันจะอ๋อไอ้นั่นไอ้ ดอยปุยนะฮะดอยสุเทพ ก็จะโค้งเยอะแต่ว่าไม่ไม่ลากยาวแบบฟืดนะฮะ แต่ตรงนี้ลากยาวมากเลยในม่อนแจ่มเนี่ยนะ ม่อนแจ่มเนี้ย ก็เลยอยากถ่ายให้ดูนะฮะ โอเคใส่ถุงมือโอเค เขาเคาะ ก็ไม่ยาวลากยาวเท่านี้นะฮะม่อนแจ่มนี่เป็น มันจะมีช่วงหนึ่งลากยาวประมาณ สองสามโล โลสองโลนั่นนะ ยาวจริง
อ้าว
อุ้ย
เธอหลบให้เขาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
ก็ตรงนี้ไง
นี่เหรอ นี่ก็เลี้ยว
เข้าไปอีก จะมาเสี่ยง
จากมันคิดว่าเราจะจอดให้มันแซง หรือเปล่า
ไปเถอะนะไปได้เลย ตรงไปเลยอย่าไปหักไปหาเขามันไปได้อยู่
ทางก็ มีช่วงที่แคบก็ตรงนี้แหละฮะตรงเข้าในที่พักนี่แหละ พวกรีสอร์ทพวกอะไรนี่เนาะ ต้องดูรถส่วนมานิดนึงนะฮะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
มันเป็นลักษณะ คล้ายๆกับภูทับเบิกนั่นแหละฮะแต่ว่า หนาวกว่า <laughs> เมื่อคืนนี้หนาวเพราะมันมีลมนะ มันเย็นมันมีลม นี่เป็นไร่ข้าวโพดเนาะ
ไม่ใช่ไปห้าสิบ
ตอนเช้าไม่มีพระอาทิตย์นะฮะผมมาดู ว่าจะดูพระอาทิตย์ขึ้นนะเนาะไม่เห็นนะ เพราะมันมีหมอกเยอะนะหมอก เมฆหมอกเยอะ สายๆจะมีทะเลหมอก มีหมอกลอยมานะไม่ใช่ทะเลเป็นหมอกลอย โอ้ จะเลี้ยวลงไหมฮะ เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้น ที่พักนะฮะจะได้หลบกันหน่อย แต่ดอยปุยนี่ไม่ต้องห่วง <laughs> ดอยปุย ไปแล้วได้หลบกันแบบ โดยเฉพาะบ้านช่างเคี่ยนช่างอะไรนะช่างเคี่ยน ไม่จำเป็นอย่าไป <laughs> แนะนำเลย ทางโหดมาก ไม่รู้ไปดูอะไรไม่มีข้อมูล ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้หมายถึงอ่า ทางเข้าที่พักอะเนาะ เป็นพวกสวนสนพวกอะไรนี่นะ เราพักอยู่หลังเขา ไปหลังสวน หลังเขา เดินไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม เนาะนี่เนาะ
อืม โอ้ย โอ้ยย้อน เป็นแบบมันลงข้างหลังน้ำรถคันนี้
อ๋อ อ๋อ อืมงงแล้วกู
ไม่รู้อ่ะ เออน่าจะตอนกลับน่าจะลงข้างล่าง
ผิดเข้าผิดช่องนะฮะโอ้ย ไม่รู้ไปทางไหนอ่ะ
ตอนมาแล้วก็
มันมืดเราจำไม่ได้
โอ้ย
ลงได้ยังเนี่ย เอ้าไปได้อยู่นะเธอ ลงไปไหมล่ะ
ก็ไปตามที่เขาไปกันนั่นแหละ
อ่ะตรงนั้นก็ลงได้ทางดีต่างหาก มั่วว่าวะเนี่ย ไม่รู้ใครมั่ว
เอาไปไปจบอันนี้ก่อนดิ ก็จบกันเหมือนเดิม
ไม่รู้ใครมั่วก็ใคร อ๋อลงได้เหมือนเดิมนะ อ้าวตรงนี้ฮะทางเลี้ยว ซ้ายก็จะเป็นที่พัก คล้ายกับที่เรานะ อ๋อผมเป็นหวัดเลยฮะเมื่อคืนนี้มันหนาวมาก <laughs> หนาวเพราะว่าลม
เออตอนลงรถติดเลย
โอ้นี่ก็จุดชมวิวที่หนึ่งนะ อ๋อมีรถแดงด้วยน่าเขาน่าจะเมามา อ่าดูตอนลงว่ารถจะติดไหมขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องตรงนี้นิดนึง มันเห็นแต่ ไม่มากไปนะ อ่ะก็น่าจะสุดๆแล้วฮะตรงนี้ ได้แค่นี้ละ ต่อเลยฮะ ก็ติดขอบหน้าตรงนี้นิดนึง ตั้งยาก ยาวไปจุดหมายจุดแรกของเรา ก็ แถวแถวไร่ริม
โอ้ตรงนี้หมอกเต็มเลย
ริมทางนี่แหละโอ้หมอกข้างทางเต็มเลยนะ ก็อาจจะมีพวกสวนดอกไม้อะไรนะฮะเราจะแวะดูนะ ตรงไหนว่างแต่ว่า สวนดอกไม้มันชื่ออะไรสวนดอกไม้เหรอ มันชื่อสวนดอกไม้ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ ที่เป็นสวนใหญ่ๆแล้วดาลงดาราอะไรมาเยอะแยะนะ มันเต็มนะฮะ มันเต็มต้องจอง เราจองไม่ทันนะ
โอ้ ม่อนซาน
เต็มถึงตีวันที่สี่เลยนะฮะ ที่สามที่สี่เลยก็เลยแบบ ว่างถึงวันที่สี่เราก็ไม่ได้อยู่ขนาดนั้นนะ ก็เลย เขาแนะนำให้ไปไล่แบบชาวบ้านนะมันจะมีลุไล่ลุงอะไรอย่าง เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะได้แวะไหม โน่นครับ ภูเขาและสายหมอก ม่อนขุนเขา ตัวนี้มันจะมีชื่อนะเป็นม่อนนั่นม่อนนี่ม่อนแจ่มม่อน
เฮ้ยอย่าลืมถ่ายไป
ขุนเขาม่อน อะไรไม่รู้เยอะไปหมดเลยม่อนอิงฟ้าม่อน แต่ว่าที่เราไปไม่ม่อนที่เราไปแปลกกับเพื่อนก็คือ
แต่ดอกอันนี้เลย
หลังสวนรีสอร์ทนะ ขวามือนี้จะมีไร่ ดอกดาวเรืองนะฮะ จะอย่าแวะเหรอ ดอกดาวเรืองนะ มันจะมีส้มมีอะไรขาย อ่าเดี๋ยวเราจะ จอดถ่ายตรงป้ายตรงนี้ ทางขึ้นตรงนี้จำได้ว่ามีป้ายหนึ่ง ป้ายสี น้ำตาล แต่ป้ายทางขึ้นโน่นป้ายสีฟ้า พื้นพื้นพื้นป้ายนะ เนี่ยลงเขาแล้ว ตรงนี้ก็ลากยาวพอสมควรอยู่มันมืดนะฮะเมื่อคืนนี้ ผมสายตาไม่ดีแพ้แสง ก็เลย ช้าหน่อยขับรถ นี่ก็ลงแล้วครับเนี่ย สองข้างทางก็จะมีต้น นางพญาเสือโคร่งนะฮะ แต่ว่าดอกมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ดอกไม่ค่อยเยอะเลย นี่ไงดอกนางพญาเสือโคร่ง ข้างหน้ามีต้นนึง โอ้ใบไม้ร่วงมันลมนะฮะ มันน่าจะเป็นที่เขาพยากรณ์อากาศว่ามัน มีอะไรมา เหมือนพายุเข้าอ่ะ จะมีอะไรอะเรียกอะไรความกดอากาศต่ำ เข้าทำให้หนาวนะฮะเหนืออีสานจะหนาว อ่าคนจอดถ่ายเยอะมากเลย จอดถ่ายหรือจอดอะไร
จอดแยก
เราจอดจอดถ่ายตรงนี้มาหลังป้ายนี้เนาะ
อืม
เอานี้หรือเปล่า
ปูน ตำตรงที่กระเบื้อง
อะไรอะรถ เหมือนรถ เลยโค้งแล้วถอย เขาเลยทางเข้า บ้านม่อนม่วนนะฮะ ขวาเลี้ยวขวานี่ จะมีม่อนมันม่อนนี้
มันคือใจ
โครงการหอยหนองหอย ตรงนี้นะ เกิดมาแล้วนะ
ค่อยๆค่อยๆหยอดไม่ต้องปล่อย
ไป กล้องเธอนะเดี๋ยวเราขอถ่ายป้ายตรงนี้นะฮะตรงทางเข้าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพอดกล้องกัน อ้าวอันนี้เรายาวต่อฮะ ถ่ายรูปกับป้ายแล้ว ป้ายตรงนั้นมันจะบอกว่าม่อนนั่นม่อนนี่เป็นที่พักนะป้ายที่พัก ก็ตามนั่นแหละมีประมาณสัก <laughs> กี่ที่นะ เต็มเลยนะฮะ เนี่ยจริงๆมันลากยาวมาเลยฮะเนี่ยมันเป็น มันเป็นเหมือนขึ้นมาเลยอะทางขึ้นนะ ขึ้นยาวเลย เธอเอาลูกอมมาอมนะ อืมเป็นหวัดแม่
ก่อนหกไม่ยัง
นี่ฮะที่พัก เพียบ เอ้ยยาวแล้วเนี่ย ยาวเลยล่ะเนี่ยตรงเนี้ย ลงยาวเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปดอยสุเทพทางขึ้นดอยสุเทพมันจะชันขนาดไหน เนี่ยมันประมาณสักครึ่งกิโลนะเนี่ย ยาวและชันมากเลยนะ ลงนะ โค้งตรงนี้นะ โอ้ยก็เป็นอย่างนี้ เสียวมากเลย ต้องค่อยๆขับ อ๋อ
ตูมันมาจิ้มตูด
เนี่ยผ่านมาประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็ยัง ลงอยู่นะเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ขึ้น ลากยาวเลย อ่าหนึ่งกิโลแล้วอ่าน้ำหลักกิโลแล้ว
แล้วก็
นี่ก็เป็นสวนขั้นบันไดนะ
อีกประมาณ
อันไหน
อ๋อรถติด
รถติดแล้วนะ
ไม่รู้
อะไร
ใกล้ๆถึง
อืมมีคนเลี้ยวเนี่ยนี่แหละของเล่น
ลงเอง
ลงไหม
ไม่
ขวามือนี่เป็นเอ่อ เอ่อของเล่นนะเขาเรียกอะไรของเล่น มันชื่ออะไรวะ โป่งแยงนะ โป่งแยงเป็นเหมือนเครื่องเล่นนะ มีบ้านต้นไม้มี
ไง มีของไง
เออมีโหนมีอะไรนะฮะมี นั่นแหละของเล่นเขานั่นแหละทาซงทาซานอะไรเขาล่ะ ก็ ไม่แวะแล้วกันเรา พวก adventure นะ เราไม่ชอบ เสียว
อืม
เนี่ยตรงนี้ก็จอดได้
เฮ้ยเขาเล่นอะไรเนี่ย
อะไร
เขาเล่น
ห้องโหนเนอะ
รถไฟ
เออเหมือนรถไฟลงเขาอะฮะ สำหรับคนที่ชอบ สไตล์แบบ เสียวๆหน่อยนะ ผมนี่ขนาดม้าหมุนผม <laughs> พอเล่นเสร็จจำทางขึ้นทางลงไว้นะ <laughs> ตอนเป็นเด็ก จากนั้นผมก็ไม่ ไม่เล่นพวกนี้เลย ขนาดแขวนเปยัง เวียนหัวจะอ้วก เนี่ยฮะมันยาวเลยนะฮะมันยาวตั้งแต่โน่นเลย มันขึ้นอย่างเดียวอะ ลงก็ลงอย่างเดียวอะ ก็เป็นลักษณะนี้นะ แต่อากาศนี่ไม่ต้องห่วงอากาศดีมาก มันจะมี slope นิดหนึ่งแล้วก็ลงยาวอีก เหยียบเบรกจนปวดขาเหรอ ใหญ่ที่สุด ร้านเบเกอรี่ที่ใหญ่ที่สุด รถติด ตอนเช้าก็รถติดขาลงหน่อย อันนี้มันจะสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ ก็ยังรถติด อากาศดี นอนอาจจะตื่นสายกันหน่อย <coughs> น่าจะเป็นทั้งประเทศหรือเปล่านะอากาศวันนี้ ครึ้มๆเนี่ยแล้วก็อากาศเย็นๆหนาวๆลมพัด ลงตลอด ตอนขึ้นก็ขึ้นตลอด นี่ก็มีที่ถ่ายวิว ชุ่มย่อย เฮ้ย เบรกอะไรนักหนาเนี่ย ชุมชนแล้วเป็นชุมชนโป่งแยง นี่ฮะจากชุมชนนี้ลากยาวจะขึ้น แต่ไม่ไกลนะครับจาก เชียงใหม่ เมื่อวานนี้เราไปค่ำอยู่ตรง <laughs> ดอยปุย ไปหลงทางอยู่ตรง บนดอยปุยนะ ก็เลยโอ้ยอยากขับรถ ทางแคบมาก เอาเลี้ยวยังไงเลี้ยวก็ไม่เปิด อ่านี่ก็จะเป็นทางแยกละ ทางแยกเชียงใหม่แม่ริมเสมยนะเธอปักอะไร
อืม
ไปกลับไปทางเชียงใหม่เหมือนเดิมนะ
เลี้ยวซ้ายมันจะบอกเองหรอกว่ากลับไปทางเชียงใหม่ได้ไงล่ะ มันไปเชียงรายจะกลับไปได้ไง
ไม่รู้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหก
อ๋อนี่เป็นทางแยกตรงนี้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหก
เลี้ยวซ้ายออกไปทางเสมิง อันนี้เราจะไปเชียงรายต่อนะฮะ
ไปต่อตามถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหก
โอเคฮะประมาณนี้นะฮะ
กระจกซื้อน้ำแข็ง
ก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะฮะจาก ที่พักนะฮะแยกตรงนี้ฮะ เราไม่รู้เรียกแยกอะไร โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะเอาสิบห้านาทีคือ <laughs> ผมตัดตอนนั้นนะฮะตอนที่ไปถ่ายตรงใต้นะฮะ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ